นี้นะครับก็ห่างหายกันไปเป็นเดือนเลยนะก็คิดว่าจะเลิกทำช่องไปแล้วใช่ไหมก็ ตอนนี้ก็กลับมานะครับเนื่องจากเริ่มเริ่มจะมีเวลานะครับแล้วก็ในช่วงในช่วงนั้นเนี่ยที่ใช้เวลาไป ส่วนหนึ่งเพราะว่าพอมีเริ่มมีสปอนเซอร์เข้านะครับซึ่งก็ยัง ยังสปอนอยู่สามารถใช้โค้ดข้างล่างนี้เป็นส่วนลดได้นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะเป็น backtest แบบเทรดไปด้วยนะครับเหมือนกับเป็นซ้อมเป็นซ้อมมือนะครับตอนแรกก็พยายามจะออกแบบจะทำยังไงนะแล้วก็กว่าจะใช้ความเคยชินกว่าจะอะไรก็เสียเวลาไปเยอะก็ไม่ได้อัพคลิปใหม่นะครับ เนาะเราก็รู้สึกว่าแต่ละคลิปก็ใช้เวลาทำค่อนข้างนานด้วยก็เลย เหนื่อยๆงานก็ยุ่งงานประจำก็ยุ่งก็เลยหยุดเทรดเอ้ยไม่ใช่หยุดทำคลิปไปสักพักหนึ่งนะครับก็ปีนี้ ปีใหม่นะครับก็เป็นโอกาสดีที่เราจะเริ่มทำอะไรสิ่งใหม่ๆนะครับก็คือบอกว่าก็เลยกลับมาทำคลิป ตามเดิมในแนวทางที่ถนัดนะครับที่เราซ้อมๆกันมาก็คือการที่เปิดกราฟย้อนหลังมาดูแล้วก็ทำการ backtest กันว่าเออเจอตรงนี้อ่ะมาอ่านกราฟกันว่าเมื่อคืนนี้กราฟได้ทำอะไรไปแล้วก็ หวังว่าประสบจากประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยเดิมเนาะโอเค นะก็เกริ่นเท่านี้นะครับแล้วก็อีกอีกอีกอันนึงนะครับก็คือผมเคยพยายามจะทำคอร์สพรีเมียมนะซึ่งก็คิดว่าไม่ได้ประโยชน์มากอะไรนะครับก็คือคิดว่ามันก็ เหมือนเป็น basic นะ from zero to hero นะครับงั้นก็ใครที่มาติดตามช่องก็เทรดอยู่แล้วคงไม่ได้สนใจแต่ถ้าใครเพิ่งมาติดตามเพิ่งคลิกมาเจอนะครับแล้วก็ อยากจะเริ่มเทรดศึกษาใหม่นะครับก็ลิงก์ข้างล่างนี้เลยเป็น playlist ที่ตอนแรกตั้งใจทำให้เป็นพรีเมียมแต่ผมก็คิดว่าขี้เกียจบริหารจัดการแล้วก็เปิดเป็นให้เป็น Public ไปเลยนะครับนะเนื่องจากไม่มีลูกค้าเอาไม่ใช่นะจริงๆก็ก็เป็นส่วนหนึ่งด้วยแต่ก็คิดว่าเก็บไว้ก็กระไรนะครับเอามาให้แชร์กันจะดีกว่านะครับ โอเคนะครับก็ในวันนี้นะครับเราก็มาเริ่มต้นจากทองก่อนนะครับราคาทองก็พุ่งพุ่งขึ้นมาสองวันนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ใน ลักษณะกรอบไซด์เวย์นะแต่ที่เราโฟกัสก็คือในของเมื่อวานนี้นะครับว่าเรามีมุมมองยังไงนะเอาเอามุมมองของวันนี้ก่อนของวันนี้เนี่ยมันมีกรอบอยู่บนล่างเนี่ยแล้วมันก็ดูทรงแล้วมันเหมือนจะขึ้นมาทดสอบตรงนี้ แน่นอนนะครับเพราะว่ามันได้กวาด sell side liquidity แล้วแต่ว่าเรามาดูของเมื่อวานที่ราคามันค่อนข้างจะ อยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็ตอนที่มีข่าวออกราคาก็เหมือนได้พุ่งตัวขึ้นมามี gap ตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามีเทรดอะไรได้เรามาดูกันนะ ในช่วง time frame เอ็ม สิบห้า นะครับก็จะเห็นว่าในตอนที่ตลาดยุโรปเปิดนะครับก็ ยังไม่มี price action อะไรนะครับเพราะว่ามองทางซ้ายเนี่ยก็คืออัพมี relative equal low ตรงนี้นะครับเราตรงนี้ก็ทำท่าเหมือนจะเป็น equal high นะครับ แล้วก็ตอนที่เวลาเที่ยงครึ่งนะราคาทำท่าเหมือนพุ่งขึ้นมาแล้วก็แล้วก็ทำท่าเป็น pin bar แล้วก็ถอยลงนะซึ่งลักษณะนี้เนี่ยมันยังไม่ใช่ price action นะครับแล้วก็ปล่อยมันไปก่อนเนาะแล้วก็พอตลาดลอนดอนเปิดราคาก็คือเรียกว่าเป็น sideway นะครับ พอจนตอนข่าวออกปุ๊บนะครับ ราคาก็ทำท่าหย่อนลงมานะแต่ว่าถึงแม้ว่าจะบอกว่า sideway ก็ตามตรงนี้มี gap อยู่นะก็เราก็จะมองเป็น dealing range ตรงนี้นะว่ามันจะ break ทะลุขึ้นมาได้หรือเปล่ามันก็มี equal high ด้วยนะครับ ก็พอราคาพุ่งขึ้นมาปุ๊บนะเดี๋ยวผม mark เส้นต่างๆเอาไว้สักนิดหนึ่งนะครับนะตอนนี้เป็น equal high ที่เราเห็นอยู่ทางซ้ายมือนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็น equal low ข้างล่างนี้นะครับ นะตรง relative นะ รีลีตาสักนิดหนึ่งนะครับโอเคมี equal high equal low อยู่ซึ่งตรงนี้ราคามันแหยมอยู่นิดเดียวแล้วก็มันไม่ได้ displace แบบปืดเดียว แล้วก็ชนะเซตตรงนี้ครับ ผมมองว่าใน เอ็ม สิบห้า เนี่ยมันยังอยู่ในการ sideway นะครับยังไม่น่าเข้าแต่ใน time frame ที่เล็กกว่าเราอาจจะเห็น price action ได้อยู่ เหมือนกันในตลาดลอนดอนแต่ยังก็ตามเนี่ยมันมีข่าวใช่ไหมครับก็พอข่าวออกปุ๊บราคาก็วิ่งขึ้นมานะครับวิ่งขึ้นมาทะลุถึงตรงไหนก็คือ equal high นี้นะครับแล้วก็ swing high สุดท้ายตรงนี้ซึ่งมันติดใช่ไหมครับเห็นไหมมันติดเป๊ะเลยนะ แล้วก็ราคาก็drop ตัวลงมานะ break ตรงนี้ซึ่งตอนที่ราคามัน break ขึ้นมาทางนี้ครับ เราก็จะมองว่าเอ๊ะมัน break แล้วมันจะไปต่อหรือเปล่าแต่เนื่องจากว่ามันติดเซตตรงนี้นะมันเป็น rejection block ใช่ไหมครับราคาได้กวาด buy side ของ swing high แล้วก็ เหมือนจะ drop ลงมานั้น เราก็มาลุ้นว่าเอ๊ะมันจะลงมาปิด gap หรือเปล่า นะครับหรือมันจะลงมาเอา equal low ที่มันค่อนข้างจะไม่เรียบอยู่ข้างล่างนี้นะครับ เนาะก็มาดูใน ตัว อันนี้กันนะครับมาดูใน time frame ย่อยกันนะครับ ใน time frame เอ็ม ห้า เนี่ยเราเห็นว่าราคามันแบบไหลขึ้นมาเลยนะไหลอย่างเดียวแล้วก็ทำท่ากระโดดขึ้นมานะตรงนี้ก็ ทำเป็น consolidate หน่อยนะครับแล้วก็เก็บตัว equal low สร้างขึ้นมาใหม่ตรงนี้นะ นะมี equal low ตรงนี้ นะนี่ก็เหมาะที่จะเป็น target แรกนะครับ พอราคามัน พุ่งขึ้นมาครับเนาะตรงเนี้ยที่มัน consolidate ปุ๊บเนี่ยนะเราก็ยังไงครับตัวของ ราคามันพุ่งขึ้นมามี gap ซึ่งก็เช่นเดิมครับว่าไอ้ตัว gap เนี่ยมันจะเป็น gap หลอกหรือเปล่าเพราะว่า มันราคาพุ่งไปใช่ไหมครับมันควรจะลงมาปิด gap แล้วก็ ไปต่อแล้วโดยที่เซตเนี่ยที่มันเทรดไปเทรดมาตรงนี้จะเป็น balance price range แล้วนะครับเพราะฉะนั้นพอราคาลงมาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราต้องคิดก่อนว่าเอ๊ะราคามันจะเป็นไง ราคามันจะ อ่า break ตรงนี้หรือเปล่านะซึ่งโดย timing แล้วมันมีมันมีสิทธิ์เพราะไงคือหนึ่งมันขึ้นมาถึง equal high ตรงนี้แล้วนะครับแล้วมันก็ เร่งตัวขึ้นไปจาก equal high นะครับแล้วก็ยังมี swing high นี้อีก เนาะแล้วมันก็ drop มาตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกันนะครับ ก็พอ drop มาปุ๊บนะพอพอมัน break ตรง balance price range ตรงนี้นะครับ ก็มี gap ด้วยราคาก็กลับมาทดสอบแล้วก็ เทรดลงมาที่ equal low อีกทีหนึ่งนะแถมยังลงไปต่อจนถึงทดสอบตรงนี้เลยนะก็คือ เรียกว่าคือผมเออก็ติดแบบอันอื่นเขาก็จะชอบเรียกว่าทดสอบทดสอบนะฮัลโหลหนึ่งสองสาม test ใช่ไหมแต่ว่าถ้าดูแล้วก็คือมันเป็นการมากวาดตัว liquidity นะครับก็คือหนึ่งมันปิด gap แน่นอนแหละแล้วก็ของ equal low ข้างล่างมันก็ได้จัดการไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ดูใน time frame เอ็ม หนึ่ง นะใน time frame เอ็ม หนึ่ง ทางนี้เราก็จะเห็นว่า จังหวะที่ตลาดมันเด้งขึ้นมาเห็นไหมครับว่าใน เอ็ม หนึ่ง เนี่ยตรงชุด consolidation เนี้ยมันมาสร้าง equal low นะขยับจะนิดนึงให้มัน equal low เป๊ะๆอ่าโอเคนะครับ เนาะตอนที่ราคามัน break ขึ้นมาเนี่ย gap ตรงนี้นะครับพอราคา ลงครั้งที่หนึ่งนะ พอมันลงครั้งที่สองเนี่ยนะเราสามารถเข้าทางนี้ได้เหมือนกันนะก็คือ คือตอนที่มัน consolidate ใช่ไหมครับแล้วมันก็ทำท่าจะอ่อนแรงก็ลงมาแล้วนะ แล้วก็เอ๊ะข่าวข่าวมากี่โมงนะข่าวมาตอน อ่าสองทุ่มครึ่งนะตอนข่าวกระโดดปุ๊บขึ้นมาใช่ไหมครับก็เก็บไปแล้วแต่ว่าเรายังไม่เทรดเรารอตลาดเปิดก่อนตอนสองทุ่มครึ่งไอ้ตอนสามทุ่มครึ่งนะครับประมาณนี้ ราคาก็ไหลขึ้นมานะแล้วก็มี gap ใช่ไหมครับที่เราเห็น gap ใน เอ็ม ห้า อยู่เมื่อกี้นี้เนาะฉะนั้นเรา ถ้าเกิดราคาเริ่มย้อยตรงนี้มันอาจจะลงมาทดสอบแล้วก็ไปต่อได้นะครับเพราะฉะนั้นราคามันก็เหมือนจะไงครับลงมาครึ่ง gap แล้วมันก็ขึ้นขึ้นมาก่อนแต่มันติดอันนี้นะ แล้วก็เทรดลงมาตรงนี้มี gap เยอะแยะเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นจุดเข้าที่ safe ที่สุดนะครับก็คือ มันได้ชัวร์แล้วว่ามันเบรกตัว มันเบรกตัว balance price range ตรงนี้ที่เราสงสัยอยู่นะครับเนี่ยมันทะลุแบบแรงเลยพอมันกลับมาทดสอบ gap ตรงนี้นะซึ่งราคามันไม่จำเป็นต้องขึ้นมาปิด gap นี้เพราะอะไรเพราะว่าตรงนี้มันคือได้เทรด balance price range ไปแล้วนะครับตรงนี้ก็ gap นี้ ไม่ควรนะแต่มีสิทธิ์กระชอกได้นะครับงั้นเราอาจจะรอว่ามัน เริ่มมาอ่อนแรงตรงนี้แล้วก็กระโดดลงปุ๊บนี่เลยนะ equal low ตรงนี้นะเก็บตรงนี้สบายๆนะครับนะ โอเคตอนนี้ตอนที่ตลาดอเมริกาเปิดด้วยนะครับ นะ gap ตรงนี้นี่ไม่ควรแต่เราก็เผื่อใจไว้นะครับ อาร์ อาร์ ตรงนี้นะครับได้อยู่ที่ สาม เท่านะโอเคก็สวยๆนะครับ ส่วนข้างล่างนี้ไม่รู้นะมันจะลงมาถึงหรือเปล่านะก็รอดูพอราคามันได้ลงมาถึงตรงนี้ปุ๊บนะครับราคาก็ retest กลับมาเอาอีกรอบไหมอีกรอบหนึ่งนะตรงนี้เพราะมันมี gap ใช่ไหมครับเราก็รอให้มันเทรดขึ้นมาอ่อนแรงจาก gap นี้แล้วนะครับแล้วก็ ตอนที่ราคามันลงเนี่ยใช่ไหมครับตรง เนี้ย equal low ตรงเนี้ยมันควรจะกลับตัวขึ้นทันทีเพื่อที่จะขึ้นไปต่อนะครับแต่ว่า มันไม่เป็นอย่างนั้นพอราคามันลงมาใต้ตรงไหนนะตรงนี้ใช่ไหม equal low นี้ใช่ไหมครับพอราคาลงปุ๊บมัน มันไม่กลับขึ้นมานะครับมันขึ้นมาติดแทนนะครับแล้วก็ ราคาย้อนขึ้นมานะครับแล้วก็ลง แล้วก็ลงต่อนะก็คือคือในเซตที่มัน move เดี๋ยวผมต้องย่อมานิดนึงในเซตที่มัน move จาก gap ตรงนี้ที่มัน displacement ลงเนี่ยนะครับเราหา สัญญาณที่มันจะอ่อนแรงคือมัน consolidate นะครับจะไปต่ออถอยลงมาสร้าง equal low ตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ทำท่าจะขึ้นขึ้นขึ้นแล้วก็ drop ลงมาตรงนี้หนึ่งนะตรงนี้ก็คือเก็บอะไร internal range liquidity ของขาของขาลงตรงนี้นะครับใช่ไหม พอเข้าไปเสร็จแล้วก็ drop drop ลงมา retracement หนึ่งทีแล้วก็ ลงต่อนะครับซึ่งข้างล่างเนี้ยนะก็ก็ยัง เพราะว่าตรงนี้มันลงมาเป็นเป็น equal low ใหม่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็น่าจะเข้าได้นะครับนะแล้วก็ stop loss ก็เหนือชุดนี้ไปนะ อาร์ อาร์ ตรงนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับได้สองเท่านะครับ แล้วก็ถ้าใครแบบถือยาวลงมาจนถึงข้างล่างเลยนะก็อาจจะ ได้ด้วยนะตรงนี้นะ โอเคนะแต่ก็น่าจะถือยาวมากนะเราก็ไม่อยากจะเล่นเกินเที่ยงคืนนะครับนะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้อยู่สองไม้นี้ในสลับทองนะดูใน เอ็ม ห้า กลับมาสักนิดหนึ่งนะเพราะว่าเรา ควรจะดูหลาย time frame ที่มัน correlate กันนะก็จังหวะแรกเนี่ยถ้าเกิดว่า เข้า เอ็ม หนึ่ง มือไวทันก็คือได้ตรงนี้ไปนะเข้าจังหวะสองนะครับลงมาปิด gap ตรงนี้แล้วก็ เอาตรงนี้ ทางง่ายนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยราคามันค่อนข้างจะแบบ ไม่แน่นไม่นอนเนาะแต่สุดท้ายมันก็ลงมากวาด sell side liquidity ก่อนที่มันจะกลับตัวขึ้นมานะครับ โอเคอันนี้ก็คือสำหรับทองนะครับโอเคมันก็เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราก็ไปที่ หุ้นต่อเลยนะครับ หุ้นนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับใน time frame เอ็ม สิบห้า นะครับก็ตอนที่มีข่าวตรงนี้นะ ข่าวแล้วก็ตรง ตรงข่าวตอนสองทุ่มครึ่งใช่ไหมครับแต่ว่าตลาดเปิดนะข่าวก็มีการพุ่งนิดหนึ่งนะผมก็ไป ที่ เอ็ม ห้า กันเลยละกันนะครับนะตอนนี้ข่าว นะก็คือมัน sideway มาทั้งวันเลยใช่ไหมครับราคาอยู่ดีก็พุ่งขึ้นมาปุ๊บนะซึ่งตอนนี้เราอย่าไปเปิดกราฟดูเพราะว่ามันไม่ใช่ช่วงเวลาจะเทรดให้ไปทำอย่างอื่นก่อนนะครับไป เลี้ยงลูกอะไรก็ตามนะครับ ก็พอตัดราคามาปุ๊บนะครับอ่าราคาพุ่งนะทีนี้พอราคาพุ่งอย่างเงี้ยเราก็ต้องลุ้นว่าเอ๊ะมันจะลงมาปิด gap หรือมันจะไปต่อใช่ไหมครับ เราก็รอดูจนสามทุ่มครึ่งนะ ก็สามทุ่มครึ่งมันเฉลยเราแล้วนะครับว่า ราคาตรงเซตเนี้ยมันได้นะเบรกตรง ชุดนี้ลงมา เพราะว่าอะไรเพราะว่าพอราคามันย้อยลงมาใช่ไหมครับ เราก็กลัวว่าเอ๊ะมันจะลงมา run liquidity ข้างล่างแล้วก็พุ่งขึ้นมาหรือเปล่า ปรากฏว่ามันพุ่งมันเหมือนจะพุ่งเลยนะเพราะว่า มันเหมือนจะไม่ได้ทำอะไรกับ sell side liquidity นะครับ พอราคามันลงมาถึง gap ตรงนี้นะมันก็พุ่งขึ้นมาแต่มันก็ติดใช่ไหมครับพอติดปุ๊บมันก็พอตลาดเปิดจริงๆมันลงใหญ่เลยนะครับงั้นเราหาจังหวะที่เข้า เติมไม้ตรงนี้นะเพราะฉะนั้นเราจะไปเข้าได้ตรงไหนเราก็ต้องมาดูทางซ้ายมือนะว่ามันมีอะไรบ้างนะก็ตรงเซตนี้เป็น order block แน่นอนนะครับนะเพราะว่ามันลงมาเป็นไงลงมากวาด sell side liquidity แล้วก็ retracement ขึ้นลงมาทดสอบแล้วก็ขึ้นมาปุ๊บข้างบนเลยนะทีนี้มันชน target ไปแล้ว หรือเปล่านะหรือว่ามันแค่กำลังย้อยลงมา ซึ่งตรงเนี้ยนะครับ ตรงนี้มันเป็น swing high เนาะราคามันก็ลักษณะมันพุ่งไปเก็บ swing high ลงมา ทดสอบแล้วก็ลงต่อนะครับ ก็ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสเหมือนกันที่มันจะลงมาปิด gap ข้างล่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นขอไปดูในผมก็ ก่อนจะไปต้องเอาเส้นมาตีแล้วกันนะครับ ขอตีเส้นด้วยนี้แล้วกันนะครับ อันนี้ก็คือเป็น order block อันแรกนะครับ แล้วอันนี้เป็น mitigation block นะซึ่งเราก็ไม่ควรประมาททั้งสองเส้นนี้เอาไว้นะครับ อ่ะมาดูใน เอ็ม หนึ่ง กัน ปุ๊บ อ่านี่ เอ็ม หนึ่ง นะครับ ก็ราคาค่อนข้างจะแบบ นี่เลยเนาะ <laughs> แต่ว่าพอเราเห็นว่าตลาดเปิดก็คือผมเปิดกราฟมาประมาณสอง สามทุ่มสี่สิบห้าละราคามันลงมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ซึ่งเราเข้าได้ไหมก็เข้าได้คือราคาที่มัน consolidate เนี่ยมันพุ่งขึ้นมาตรง gap ตรงนี้นะครับ นะแต่ว่ามันทำท่า weakness ก็คือว่ามันขึ้นเข้ามา gap นี้แล้วก็ drop ลงมาเลยนะครับ แล้วก็ เพราะฉะนั้นพอมัน drop ลงมา break ตรงนี้ไปแล้วเนี่ยนะก็ เราก็มีตัวอะไรตัวล่ออยู่ข้างล่างคือเส้นเขียวตรงนี้ผมย้อนไปไม่ถึงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเข้าทางนี้นะ sell พอราคา เห็นแดงนี้ย้อนขึ้นมาปุ๊บ sell เลยนะครับ เนาะ stop loss แถวๆนี้แล้วก็เอาที่ไหนเอาเอาเอาตรงนี้นะครับ อาร์ อาร์ นิดหน่อยนะแต่ดูจะปลอดภัยดีนะแต่ว่า ตัวราคาก็มาจังหวะสองก็คือ ได้ขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ทำท่าเดิมเลยนะครับ ก็คือตรงนี้ relative equal high ใช่ไหมครับ แล้วก็ เทรดเข้าผมเอาลบนี้ก่อนโอเคอ่ะ นะก็คือเทรดขึ้นมาตรงนี้นะแล้วก็ drop ลงมานะครับ แล้วก็สร้าง gap รอไว้อยู่นะเพราะฉะนั้นเราสามารถเข้าทางนี้ได้นะครับนะคือ sell ตรงนี้เลยรอ รอที่เหนือ gap แล้วก็อยากจะเก็บต่อนะแต่ อาร์ อาร์ ก็ ใช้ได้นะ หนึ่งจุดเก้าสี่ นะครับ พอ ราคาลงมาถึงตรง นี้แล้วนะครับนะก็คือ order block นี้แล้วนะเราได้อย่าไปดูว่าเราอย่าไปวัดกับมันว่ามันจะลงนะโอเคเราก็เอ๊ะมันจะขึ้นหรือมันจะลง แต่ว่าเราอย่าไปเข้าเลยเพราะมันเสี่ยงนะครับมันเพราะว่ามันลงมาก็แรงแต่ว่า มันติด order block แล้วมันอาจจะเสร็จสมอารมณ์หมายแล้วนะครับ ซึ่งพอถ้าเกิดว่าใครยังจะ sell ต่อเกินจากตรง order block นี้ไปก็จะเห็นว่าราคามันเด้งขึ้นมานะแต่ว่าก็ติดตัว ตัวนี้อีกตัว order block ตรงนี้อีกใช่ไหมครับ ก็คือเหมือนเป็น internal order flow entry drill นะครับ ก็คือจะเข้าตรงนี้ทีหนึ่งเนาะแล้วก็ลงมาที่เดิมนะมันก็ลงไปไกลแล้วนะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะลงไปถึงไหนนะใครมีหุ้นอเมริกาอยู่ก็อาจจะต้อง คิดนิดนึงเนาะ